น้องปันพรสวัสดีค่ะแม่น้องสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะทักทายกันนะคะ คุณกระติบ สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณมายมไม่เปรี้ยวขอบพระคุณมากนะคะ อืม พัพยาป๊อกป๊อก ตำซั่วสายบัวค่ะพี่น้อง เล็กจะตำซั่วสายบัวนะคะ พอ เอ่อ พอกะทิสุกก็เอาเลยนะคะพี่น้องนะเพราะว่ากล้วยนะยายเล็กนึ่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นว่าใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยายเล็กจะชิมดูความนัวความหวาน test test อืม ก็ดีนะ ไม่หวานมากยายเล็กใช้กล้วยแค่หวีเดียวค่ะกล้วยจะออกใจเหลืองอยู่นะคะ แล้วก็ น่าจะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะ กล้วยบดชียายเล็กชอบ ถ้าถ้ากล้วยมีรสเปรี้ยวนิดๆนะมันจะอร่อยนะคะเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ หวานแล้วออกเปรี้ยวนิดๆน่ะจะแซ่บค่ะผสมกับน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำมะพร้าวของเรานี่ยายเล็กใช้มะพร้าวขูดนะคะไม่ได้ใช้มะพร้าวกล่องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณกระติ๊บ นี่ อย่าให้เดือดนะคะเดี๋ยวกะทิเราจะแตกมันจะไม่น่าทานเนาะ อย่าให้อย่าให้เดือดนะคะ ใช้อย่าใช้ไฟแรงค่ะเดี๋ยวยายเล็กจะเติมหัวลงไปนิดนึง นี่จะเติมหัวกะทิลงไปนิดนึง จะได้มันๆจะได้อร่อยนะคะ อืม เป็นไงคะ ความมันเพิ่มเข้ามาเลยโอ้โห น่าทานมาก น่าอร่อยน่าอร่อย เป็นไงคะพี่น้อง โอ้โห Look so delicious Look so yummy อืม แป๊บเดียว ไม่ต้องปิดฝานะคะ เดี๋ยวเดือดเนาะ ตอนแรกจะเรียกว่าจะปิดฝา เดี๋ยวกะทิเดือด เดี๋ยวกะทิแตกมันจะไม่อร่อยค่ะ เอาแค่เนี้ยค่ะ เนี่ยเป็นใช้ได้แล้วค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆ ทำเยอะจังกินหมดแล้วคะ โอ้มีพี่มีญาติอยู่ข้างบ้านค่ะ น้องกระติบ มีพี่มีญาติอยู่ข้างบ้าน อืม ยายเล็กทำเยอะๆแบบนี้ก็ ส่งค่ะส่ง ส่งเลย แต่วันไหนทำน้อยก็กินหมดเอง วันไหนทำมากๆก็ส่งพี่ค่ะ บ้านพี่อยู่ติดกันเนี่ยค่ะ แค่ข้ามรั้วนะคะ ใส่ถ้วยใส่จานส่งข้ามรั้วก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวยายเล็กจะชิมอีกทีหนึ่งว่าความมันนางโอเคขึ้นไหม อืม อร่อย ไม่หวานมากค่ะ หวานมากกินมันจะกินเยอะไม่ได้เนาะ เอาหวานแค่เนี้ยพอแล้วค่ะ ได้แล้วได้แล้ว อืมอืมเห็นไหมคะกะทิเริ่มผุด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 แล้ว พอกะทิเริ่มผุดแค่นี้เราก็พอค่ะพี่น้องแสดงว่ากะทิเราสุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ฟองอากาศผุดผุดผุดขึ้นมาแล้วนะ ถ้าเราเอาไว้นานกว่านี้เดี๋ยวนางจะแตกมันค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้ว อืม น่าทานไหมคะ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูใก